เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมสุกิจ อัถโถปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ในมาตราที่สองของรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ซึ่งได้เขียนเอาไว้นะครับว่า รัฐธรรมนูญนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป สำหรับผมผมแปลยติตัดออกทั้งมาตราครับ เอ่อ ที่จริงเมื่อเช้านี้ท่านประธานกรรมาธิการ ท่านก็ได้พูดเรื่องนี้นะครับตอนที่ผมไปยืนประท้วงอยู่ข้างหน้า ท่านก็บอกว่ามันเป็นการขัดกับหลักการ ในการที่มาตัดเรื่องนี้โดยเฉพาะท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ พวกเราเคยเห็นกันไหม ว่ามีกฎหมายฉบับไหนที่ไม่มีวันประกาศใช้ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ และผมก็เชื่อนะครับว่า กฎหมายทุกฉบับ ต้องมีวันประกาศใช้ครับ แต่ท่านประธานครับ เรื่องของกฎหมายมันก็คือเรื่องของกฎหมาย แต่เรื่องของการแปรยติมันก็เป็นเรื่องของการแปรยติครับ กฎหมายเป็นกฎหมายทุกคนเข้าใจ แต่การแปรยติ มันเป็นกระบวนการที่จะได้มาซึ่งกฎหมายครับ เพราะฉะนั้นการที่พวกผมมาแปลแล้วตัดออกทั้งมาตรา มันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ โดยเฉพาะถ้ามาถามเหตุผลเหตุผลของผมว่าทำไมผมถึงตัดออกทั้งมาตรา ก็ต้อง สืบเนื่องมาจากวาระที่หนึ่ง เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขฉบับนี้เข้ามาในสภา ผมก็ได้อภิปรายแสดงความคิดเห็นให้กับท่านประธาน วันนั้นท่านประธานก็ยังชมเชยผมด้วยนะครับว่าพูดอยู่ในประเด็นและไม่กระทบใครนะครับไม่กระทบกระทั่งใครไม่เสียดสีใคร เป็นครั้งแรกเลยครับ มาถึงวันนี้เมื่อถึงวาระที่สอง เรื่องของการแปลยติ คือผมเสแสร้งไม่เป็นนะ ผมคิดอย่างไรผมก็ต้องทำอย่างนั้นและก็ยึดมั่นกับความคิดอันนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าผมมาแปลในวาระสองมารองรับการประกาศใช้ของกฎหมายฉบับนี้ก็แปลว่าผมก็ยังไปสนับสนุนกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขอันนี้อยู่ดี นั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมต้อง ตัดออก ทั้งมาตราอย่างที่ปรากฏอยู่นี้แหละครับ ส่วนที่ท่านจะเห็นว่ามันขัดกับหลักการหรือไม่ อันนั้นผมก็ขอเรียนนะครับว่า วันที่ไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการผมก็ไม่ได้ดื้อนะ กรรมาธิการให้ไปชี้แจงวันไหนผมก็ไปตามนั้นแหละครับ และบรรยากาศวันชี้แจงเมื่อวานผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้ ก็พูดไปแล้วครับเพราะว่าเข้าไปด้วยกันครับ ปรากฏว่า ในที่สุดหลังจากที่ เราพูดความคิดเห็นของตัวเอง โต้กันไปโต้กันมาระหว่างผมกับท่านประธานกรรมาธิการ ท่านก็สรุปว่า มันก็เป็นกฎหมายที่เรามีมุมมองมีความเห็นที่แตกต่างกัน ซึ่งผมรู้สึกพอใจมากครับ ก็ยังนึกอยู่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่า ความเห็นของผมไม่เหมือนกับกรรมาธิการผมก็มีโอกาสที่จะได้มาพูดแสดงความคิดเห็นของผมในที่ประชุมใหญ่ตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่า ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ พอมาถึงที่ประชุมใหญ่สภาใหญ่ ท่านมาตัดสิทธิ์ของผม อย่างเหตุการณ์เมื่อวานครับ ผมถือว่าท่านได้ทำลาย หลักปฏิบัติที่เราได้ทำสืบเนื่องกันมาเป็นเวลานานเกี่ยวกับเรื่องของการแปลญัตติ
คุณหมอครับผมว่าเข้าประเด็นเลยดีกว่าให้ให้ให้ได้ชมท่านอีกสักครั้งเคยชมท่านแล้วนะฮะ
นี่ครับกำลัง ทั้งหมด
เข้าประเด็นเถอะ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของการแปลญัตติตัด ตัด มาตรานี้นะครับท่านประธานครับ ผมพูดไม่ยาวหรอกครับและทุกคนก็พูดไม่ยาวครับผมเชื่อว่า ถ้าอนุญาตให้พูดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยป่านนี้ไปถึงมาตราห้ามาตราหกไปแล้วครับ ท่านได้ทำลายหลักแห่งการอาลุ่มอล่วยนะครับ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งเรายึดถือกันมานานแล้ว เดี๋ยวท่านก็อาจจะมาโต้ผมบอกว่ามันเป็นข้อบังคับหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ท่านประธานครับในสภาของเราท่านก็เห็นว่าเรามีการอาลุ่มอล่วยกันมากมาย ยกตัวอย่างง่ายๆที่ประชุมอยู่ขณะนี้เนี่ย องค์ประชุมอะครับ ที่จริงแล้วมันต้องเกินกึ่งหนึ่งแต่เราก็อาลุ่มอล่วยกัน เพราะว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ แล้วผลจากการที่ท่านทำเป็นไงครับ ก็คือเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมเอามาเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า วิธีการอย่างนี้ในอนาคตไม่ควรจะนำออกมาใช้อีกต่อไปนะครับไม่อย่างนั้นแล้ว การไปจำกัดสิทธิ์ของสส ก็คือไปจำกัดสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกเรามาครับ ผมว่าไม่มีสสคนไหนยอมรับได้ครับแล้วความวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้นครับ อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ผมได้ตัดสินไปแล้วก็ตัดออกทั้งมาตราเนี่ย ก็ผมใช้ง่ายๆครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่าสามัญสำนึก เพราะกฎหมายมันก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องที่เกี่ยวอยู่กับสามัญสำนึกอยู่แล้วครับ ถ้าเราคิดง่ายๆว่าเราไม่ยอมรับการแก้ไข แล้วเราจะมา กำหนดว่าให้กฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้วันโน้นวันนี้ได้อย่างไรครับ มันต้องไม่เอามาใช้สิครับผมจึงต้องตัดออกทั้งมาตราและก็มีความมั่นใจว่าไม่ขัดกับข้อบังคับ เพราะผมเชื่อว่าอันนี้แหละครับคือที่มาของที่ท่านอ้างบ่อยๆคือข้อบังคับข้อที่เก้าสิบหก วรรคสามนะครับที่ท่านอ้างอยู่เสมอว่าพวกเราเนี่ยทำผิดข้อบังคับข้อนั้นนะครับ การแปรยติเพิ่มมาตราขึ้นใหม่หรือตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมต้องไม่ขัดกับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม อันนี้แน่นอนนะถ้าอ่านแค่นี้ มันผิดแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ถ้าอ่านต่อไปนะครับ วรรคสุดท้ายที่บอกว่าเว้นแต่การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการนั้น ผมมั่นใจของผมมาตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่ผมมาตัดวันประกาศใช้เนี่ย วันประกาศใช้กฎหมายก็ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมาย ซึ่งกฎหมายก็คือเกี่ยวเนื่องอยู่กับหลักการ ทั้งหมดครับท่านประธานครับคือสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าการแปรยติของผมครั้งนี้ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดข้อบังคับไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญ ผมจึงขอตัดมาตราสองออกทั้งมาตราครับขอบคุณครับ